ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง ล้างแค้นบทที่ 263 ถึงบทที่ 265 บทที่ 263 ตอนความทุ่มเทของเขาเจิงจิงฮั่นประหลาดใจลอบสงสัยว่านางมีปัญหาด้านการได้ยินหรือไม่เมืองหลวงจะต้องเกิดโกลาหลใหญ่รอให้สถานการณ์สงบก่อนค่อยกลับติ้งโจวเถอะวันที่นางจากมา นอกจากฝนที่ตกค่อนข้างหนักน้ำที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างเร็วแล้วทั่วทั้งเมืองหลวงก็ยังสุขสงบเรียบร้อยดีภายใต้การจัดการของตุนจิ้นอ๋องกับซ่งจือเพยไม่มีวี่แววว่าจะเกิดโกลาหลเลยเจิงชิงฮั่นขมวดคิ้วคล้ายคิดอะไรขึ้นมาได้นางจ้องหลิวอิง ไม่ให้ข้ารับตัวพี่สามเร็วหรือช้ากว่านี้ ยายจึงยอมบอกข่าวเรื่องที่พี่สามอยู่นั้นว่าตอนเมืองหลวงเกิดโกลาหลขึ้นมาพวกเจ้าใช่มีเรื่องปิดบังข้าอยู่หรือไม่หลิวอิงถูกนางจ้องจนหวาดหวั่นจึงตอบตามตรงเดิมคิดอยากให้อาการป่วยของเหลิงชยาคงที่เสียก่อนจึงค่อยรับเจ้ามาหนานว่าแต่เสี่ยวโหเยี่ยคิดวางแผนก่อกบฏที่เมืองหลวงเขากลัวว่าเจ้าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นในเมืองหลวงจึงบอกข่าวกับเจ้าก่อนเพื่อล่อให้เจ้ามาหนานว่าดวงตาของเจิ้งชิงฮั่นแทบถลนออกมารู้สึกตื่นตกใจเขาไม่ได้เพิ่งแต่งงานหรือเหตุใดจึงว่างไปก่อกบฏได้หลิวอิงเอ่ยคล้ายครุ่นคิดบางอย่างอยู่ก่อนที่บิดาข้าผิงหยางอ๋องจะเกิดเรื่องได้ไปหาเสี่ยวโหเยี่ยหวังให้เสี่ยวโหเยี่ยช่วยดูแลข้ากับพระสนมตวนเสี่ยวโหเยี่ยรักษาคำพูดดูแลข้าเสมอมาตอนนี้ในวังเกิดเรื่องตุนจวินอ๋องบีบบังคับพระสนมตวนกับรัชทายาททุกทางด้วยนิสัยของเสี่ยวโหเยี่ยจะไม่สนใจใยดีได้อย่างไรสัญญาลูกผู้ชายพูดแล้วไม่มีทางคืนคำง่ายๆหลงจินรับปากผิงหยางอ๋องเศร้าจื้อว่าจะดูแลหลิวอิงก็เดินทางจากนั้นว่าไปเมืองหลวงปกป้องคุ้มครองอย่างสุดกำลังฉะนั้นถ้าหลงจินรับปากว่าจะดูแลพระสนมตวนด้วยเกรงว่าเขาก็คงจะทุ่มเทสุดกำลังเช่นนี้เหมือนกันพระสนมตวนกับหลิวอิงเป็นพี่น้องต่างมารดาต่างเป็นบุตรสาวของผิงหยางอ๋องผิงหยางอ๋องเป็นผู้มีพระคุณในการถ่ายทอดความรู้ให้หลงจินทั้งยังมีอัธยาศัยต้องกันหลงจินย่อมไม่มีทางไม่เยดีพระสนมตวนกับรัชทายาทเจิงชิงฮั่นสถานเฮือกดึงหลิวอิงมาตอนที่หลงจินออกจากเมืองหลวงไปนานว่าเขาเขียนหนังสือหย่าให้ข้าจะรู้สาเหตุของเรื่องหรือไม่ถึงแม้เขาจะไม่เคยเอ่ยเรื่องนี้แต่ถ้าให้ข้าเดาเหตุผลมีไม่เกิน2ประการเจิงชิงฮั่นรีบเร่งรีบพูดสิ ถึงแม้ตุนจวินอ๋องจะควบคุมราชสำนักเอาไว้ได้ แต่ก็ยังมีคนที่ไม่ยอมรับเขาอยู่ ช่วงหน้าสิวหน้าขวานเช่นนี้ ตุนจวินอ๋องไม่อยากเป็นศัตรูกับหนานว่า จึงอนุญาตให้ท่านโหกลับหนานว่า ตอนนั้นเจ้ารับกระบี่แทนเขา จนบาดเจ็บสาหัส แต่เขาต้องกลับหนานว่า เพราะการใหญ่แผนการเคลื่อนย้ายกำลังพลมาคุ้มครอง พระสนมตวนกับรัชทายาทจึงเขียนหนังสือหย่าออกมา เจิงชิงฮั่นยังคงฟังไม่เข้าใจหลิวอิงอธิบายง่ายๆ เสี่ยวโหเยี่ยจำต้องจากไปเพราะการใหญ่ ทั้งกลัวว่าเจ้าจะมีอันตรายที่เมืองหลวง จึงได้เขียนหนังสือหย่า ประการแรก เจ้าหย่ากับท่านโหไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเป็นสามีภรรยา วันหน้าท่านโหก่อกบฏก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเจ้า เจ้าก็สามารถหลุดพ้นจากเรื่องนี้ไปได้ ประการที่สอง เจ้าได้รับบาดเจ็บสาหัส ท่านโหไม่สะดวกจะพาเจ้าเดินทางไกลไปด้วย เจ้ายอมตายเพื่อเขาไปแล้วครั้งหนึ่ง เขาไม่มีทางยอมให้เจ้าได้รับบาดเจ็บ แม้แต่น้อยเพื่อเขาอีก ทันทีที่เคลื่อนกำลังพล ชีวิตคนก็จะอยู่ในอันตราย ดังนั้นเสี่ยวโหเยี่ยจึงออกอุบายให้เจ้าไปจากเมืองหลวง เมื่อเจ้ามาถึงนั้นว่าก็จะปลอดภัย เจิ้งชิงฮั่นนิ่งงันพูดไม่ออก นางจำได้ชัดเจนว่า หนังสือหย่าเขียนไว้ว่า แต่งงานเป็นภรรยาเพราะความคับแค้นเดือดดาล เดิมคิดจะปฏิบัติต่อนางอย่างจริงใจ แต่สุดท้ายก็ไร้ทางผสาน สองคนไม่ลงรอย สุดท้ายยากจะรวมใจ ยินดีให้คืนสกุลเดิม อนุญาตให้แต่งงานใหม่ได้ เกรงว่าภายภาคหน้าจะไม่มีหลักฐาน จึงทำเป็นหนังสือไว้เป็นพยาน เพราะหนังสือหย่าฉบับนี้ นางปวดร้าวจนแค้นเคืองเขา นางอยู่มาสองชาติ ย่อมไม่มีทางสูญเสียปณิธานเพราะบุรุษคนหนึ่ง ยังคงอยู่มาได้ กินอิ่มนอนหลับเหมือนเดิม แต่คำพูดเหล่านี้ของหลิวอิงทำให้นางรู้สึกว่า อยู่ก็อยู่ไม่สบาย กินก็กินไม่ลง พลันรู้สึกราวกับคนถูกควักหัวใจออกมานำมากรีดแทงเป็นพันเป็นหมื่นแผล จนยับเยิน เจ็บปวดรวดร้าวยิ่งนัก นางไม่ใช่หลิวอิง ไม่ถนัดการคิดลึกซึ้ง จึงไม่รู้ถึงความทุ่มเทของเขา ฟังคำพูดของหลิวอิงจึงค่อยเข้าใจขึ้นมาบ้าง ดวงตาของเจิ้งชิงฮั่นวาววับ หยาดน้ำตาคล้ายจะทะลักออกมา หลงจินไม่ได้แต่งกับจู้เหมยซินหรือ ก็เขาไม่ได้ขาหักหรอกหรือ หลังจากขาหักก็ไม่ได้เข้าห้องหอ กับจู้เหมยซิน รักษาอาการบาดเจ็บมาตลอด แน่นอนว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เข้าห้องหอของจู้เหมยซิน และไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่กำกวมใดกับจู้เหมยซินด้วย เจ้าพูดเรื่องเหล่านี้ทำไมกัน ริมฝีปากของเจิ้งชิงฮั่นสั่นระริก เจ้าไม่ได้อยากรู้หรอกหรือ ข้าบอกตอนไหนว่าข้าอยากรู้ เจิ้งชิงฮั่นหน้าแดงระเรื่อ ข้าเพียงแต่อยากถามเจ้าว่า เหตุใดหลงจินต้องแต่งจู้เหมยซินด้วย กล่าวว่าฮ่องเต้พระราชทานสมรสให้ แต่เท่าที่ข้ารู้ล้วนไร้สาระทั้งเพต้องเป็นตุนจวินอ๋องที่วางใจไม่ลงเมื่อเห็นเสี่ยวโหเยี่ยไปหนานว่าแล้วย้อนกลับมาเมืองหลวงอีกจึงยืมมือฮ่องเต้ส่งคนไปจับตาเสี่ยวโหเยี่ยใช้แผนการนี้อีกแล้วตอนนั้นสาวงามหลายคนก็ถูกส่งเข้าไปในจวนก็เพราะเหตุผลนี้จูเมซินออกมาแต่กลับถูกส่งกลับเข้าไปใหม่ถูกส่งไปมาอย่างนี้สองรอบคนหญิงยโสอย่างคุณหนูจูคงถูกจับส่งไปมาหลายรอบจะโทษที่โทษนางรู้สึกขัดเคืองใจก็ไม่ได้ครั้งก่อนตอนอยู่เหลาสุราน้ำเสียงจึงต่างไปจากแต่ก่อนมากมุ่งร้ายชิงชังเพิ่มขึ้นฟังคำพูดของหลิวอิงช่างดีกว่าอ่านหนังสือมา10 ปีเสียอีกในใจของเจิ้งชิงฮั่นกระจ่างแจ้งที่แท้หลงจินเขียนหนังสือยาก็เพราะหวังดีต่อนางให้นางมาหนานว่าเพราะหวังดีต่อนางด้วยเช่นกันเพียงแต่สถานการณ์บีบบังคับหลงจินจึงไม่อยากบอกกล่าวความจริงได้โชคดีที่หนานว่ามีคนเฉลียวฉลาดอย่างหลิวอิงอยู่พริบตาเดียวก็มองทุกอย่างได้ทะลุปรุโปร่งเจิงชิงฮั่นยกมือกุมขมับอย่างใช้ความคิดกล่าวกับเหลิงชิยาพี่สามท่านรีบหน่อยได้หรือไม่ข้าตรวจอาการบาดเจ็บให้ท่านเรียบร้อยยังต้องกลับไปเมืองหลวงอีกคราวนี้เหลิงชยากลับไม่โง่เมืองหลวงใกล้จะถึงคราวซากศพเกลื่อนพื้นเลือดไหลนองเป็นแม่น้ำอันตรายยิ่งยวดหากเจ้าไปก็เลือกวันให้ดีก่อนเถอะเจิงชิงฮั่นส่ายหน้าข้าต้องไปถามหลงจินว่าสิ่งที่หลิวอิงพูดเป็นความจริงหรือไม่หลิวอิงห้ามไว้เจ้าไปไม่ได้เสี่ยวโหเยี่ยคิดปกป้องเจ้าจึงให้เจ้ามาหนานว่านี่เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดเจ้าไม่อาจทำลายความทุ่มเทของเขาได้ชั่วชีวิตนี้ของข้ามีเพียงเขาที่ใส่ใจข้ายิ่งนักตัวข้านี้ไม่ชอบติดค้างผู้อื่นยิ่งเป็นไมตรีลึกซึ้งยิ่งไม่อาจติดค้างได้หลิวอิงน้ำเสียงเครียดเสี่ยวโหเยี่ยก่อกบฏที่เมืองหลวงก็เหมือนกับอยู่บนขอบผาก้าวย่างผิดก้าวเดียวก็จะกระดูกสลายร่างแหลกเหลวตอนนี้เจ้าไปหาเขาก็เท่ากับไปยืนบนขอบผากับเขาข้าไม่ต้องพูดมากเจ้าก็คงจะเข้าใจถึงอันตรายของเรื่องนี้เจิงชิงฮั่นก้มศีรษะพึมพำยืนก็ยืนสิอย่างมากก็ตายด้วยกันหลิวอิงแสบเคืองจมูกขึ้นมาพวกเจ้าสองคนล้วนหัวรั้นกันทั้งคู่อาอินได้ยินทุกอย่างชัดเจนนางเดินมากล่าวกับชิงฮั่นว่าเจ้าคิดจะไปหนานว่าฝันไปเถอะอาจินให้เจ้าอยู่หนานว่า10 วันเจ้าก็อยู่ที่นี่10 วันอย่างสงบเสงี่ยมอย่าวิ่งไปหาเรื่องเดือดร้อนที่เมืองหลวงความสามารถก็ไม่มียังจะไปก่อเรื่องอีกเจิงจิงฮั่นจ้องอาอินอย่างโกรธเคืองเกี่ยวอะไรกับเจ้าด้วยเจ้ายื่นหน้าเข้ามายุ่งอะไรอาอินจ้องนางกลับหลงจินเป็นน้องชายของข้าข้ามองเขาเติบโตมาตั้งแต่เด็กจะไม่เกี่ยวข้องกับข้าได้อย่างไรเจ้าสิเป็นนางเด็กหน้าเหม็นโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้มายั่วยวนน้องชายข้า เจิ้งชิงฮั่นตกตะลึงที่แท้อาอินมีนามเต็มว่าหลงอินเป็นพี่สาวของหลงจินท่านหญิงของหนานว่ามีนาหลงจินจึงมอบหมายให้หลงอินดูแลเหลิงชยาหลงอินเป็นงูเจ้าถิ่นของหนานว่ามีหลงอินคอยคุ้มครองเหลิงชยาอยากเรียกลมก็ได้ลมอยากเรียกฝนก็ได้ฝนสุขสบายจนไม่อยากไปที่ไหนอีกหมายเหตุค่ะงูเจ้าถิ่นในที่นี้ใช้เปรียบเทียบกับผู้มีอิทธิพลทรงอำนาจข่มเหงผู้อื่นในท้องถิ่นที่ตนอาศัยอยู่ได้ค่ะ จบบทที่263ค่ะ บทที่264ตอนลอบออกจากหนานฮวามีงูเจ้าถิ่นอย่างหลงอินคอยควบคุมอยู่ความคิดที่จะกลับเมืองหลวงของเจิ้งชิงฮั่นเขานับว่าดับศูนย์วันนี้หลังจากเจิ้งชิงฮั่นตรวจอาการบาดเจ็บที่ศีรษะของเหลิงชยาเสร็จเรียบร้อยสองพี่น้องก็คุยเรื่องสัพเพเหระไปเรื่อยเปื่อยโรคความจำเสื่อมของข้าสามารถรักษาให้หายได้หรือไม่เจิ้งชิงฮั่นตอบไม่ตรงคำถามพี่สามหลงอินกักข้าไว้ที่หนานว่าทั้งยังกักตัวผู้ติดตามของข้าไว้อย่างเข้มงวดด้วยข้าออกไปซื้อของก็ยังมีคนคอยเดินตามท่านมีวิธีล่อพวกเขาออกไปหรือไม่วิธีนามีเหลิงชยาหาวอดวอดแต่ข้าไม่อยากล่วงเกินอาอินเพราะเจ้าเจิ้งชิงฮั่นโกรธจนแทบจะกระอักเลือดตายพี่ชายแท้ๆมีประโยชน์อะไรสุดท้ายก็ไปชอบสตรีอื่นลืมน้องสาวแท้ๆไปเสียสนิทความจำเสื่อมเป็นเพียงข้อแก้ตัวเท่านั้นต่อให้เหลิงชยาไม่ความจำเสื่อมก็คงทำตัวเช่นนี้เหมือนกันเหลิงชยาเพ่งมองเจิ้งชิงฮั่นเหตุใดเจ้าจึงไม่พูดอะไรเล่าข้าเพิ่งถามว่าโรคความจำเสื่อมของข้าสามารถรักษาให้หายได้หรือไม่เจ้ายังไม่ตอบข้าเลยช่วยอะไรก็ไม่ได้ความเห็นก็ไม่ออกคำถามกลับมากมายจนเจิ้งชิงฮั่นโกรธจัดศีรษะของท่านมีลิ่มเลือดอุดตันอยู่ก้อนหนึ่งขอเพียงสลายลิ่มเลือดความจำของท่านก็จะกลับมาเหลิงชยารู้สึกดีใจมีวิธีสลายลิ่มเลือดหรือไม่เจิ้งชิงฮั่นพยักหน้าเหลิงชยาขยับเข้ามาถามอย่างยินดีวิธีใดหรือเจิ้งชิงฮั่นสีหน้าเย็นชาลิ่มเลือดในสมองของท่านเกิดจากการถูกคนฟาดอย่างหนักหน่วงท่านหาคนที่มือหนักสักคนออกแรงตบสักพักก็ไม่แน่ว่าจะหายดีได้เหลิงชยาได้ยินก็อ้าปากค้างรู้ว่าเจิ้งชิงฮั่นโกรธขึ้นมาแล้วเจิ้งชิงฮั่นไม่สนใจเขาคลุมเสื้อเดินออกด้านนอกเบื้องหลังมีองครักษ์ที่หลงอินส่งมาตามมาด้วยเดินเล่นรอบถนนในเมืองหนานว่ารอบหนึ่งก็ยังหาโอกาสลอบหนีออกไปไม่ได้กลับได้ยินคนร้องเรียกนางชิงฮั่นอยากซื้อเสื้อผ้าหรือไม่เป็นร้านตัดเย็บเสื้อผ้าคนที่เรียกนางก็คือหลิวอิงเจิ้งชิงฮั่นเดินเข้าไปหาอยากซื้อแต่ข้าคิดจะไปซื้อที่เมืองหลวงหลิวอิงอดหัวเราะไม่ได้ชี้นิ้วไปที่องครักษ์หลายคนเบื้องหลังเจิ้งชิงฮั่นถูกคนจับตามองก็ยังไม่รู้จักสงบเสงี่ยมคิดลอบหนีไปหาท่านโหที่เมืองหลวงอีกหรือเจิ้งชิงฮั่นกระแทกนั่งลงกับที่มานั่งของร้านตัดเย็บผ้าก้มหน้าเมื่อคืนข้าฝันถึงใต้เท้าซูหลิวอิงไม่รู้ว่าเจิ้งชิงฮั่นหมายความว่าอะไร เจ้าไม่ฝันถึงเสี่ยวโหเยี่ยกลับฝันถึงพี่ซูหมายความว่าอย่างไรกัน แต่ท้าวซูบอกว่าการรบที่เมืองหลวงกำลังเข้มข้น ทุกวันต้องใช้ชีวิตอยู่กลางคมดาบและโลหิต ปกติยามเขาสู้รบก็มีใจพะวงเรื่องอื่น มีเพียงครั้งนี้ที่ออกรบก็รู้สึกคิดถึงเจ้าเป็นพิเศษ จึงหวานข้าให้ฝากบอกเจ้าว่า ในใจคะนึงหายิ่งนัก อยากจะพบหน้าเจ้าเหลือเกิน ทั้งที่หลิวอิงรู้ดีว่าวาจาที่เจิ้งจิงฮั่นเอ่ยเป็นเท็จ แต่ในใจก็ยังหวั่นไหวอยู่บ้าง ดวงตาแดงเรื่อขึ้น ที่จริงข้าก็คิดถึงพี่ซูมากเหมือนกัน เจิ้งจิงฮั่นดึงมือหลิวอิงมา ยิ้มน้อยๆด้วยท่าทางเข้าอกเข้าใจ มีซูให้ข้าไปเมืองหลวงดูพี่ซูให้เจ้า ส่งจดหมายรายงานว่าเขาปลอดภัยมาให้ หลิวอิงดึงมือตัวเองออกจากมือของเจิ้งจิงฮั่น ข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าจะต้องพูดเช่นนี้ จะทำอย่างไรต่อหรือ เจ้าฉลาดเฉลียวเกินใคร คิดหาวิธีให้ข้าหนีไปจากหนานว่าสิ หลิวอิงมองเจิ้งชิงฮั่นน้ำเสียงจริงจัง คนปัญญาอ่อนเมืองหลวงโกลาหลใหญ่ เจ้าไปตอนนี้ไม่แน่ว่าจะเป็นการไปตาย เจิ้งชิงฮั่นมองหลิวอิงกลับอย่างเคร่งขรึม เทียบกับการนั่งรอข่าวของเขาที่นี่ ไม่สู้ไปร่วมเป็นร่วมตายกับเขา ชีวิตคนสั้นนัก ไม่รู้ว่าเมื่อใดจะตาย ต้องอยู่กับคนที่รัก จึงจะนับว่ามีชีวิตไม่เสียเปล่า หลิวอิงอึ้งไป อย่างคาดไม่ถึง ยื่นมือมาดีดหน้าผากของเจิ้งชิงฮั่น ต้นปรงพันปีก็ออกดอกได้ด้วย ในที่สุดท่อนไม้อย่างเจ้าก็มีคนรักกับเขา เจิงชิงฮั่นหน้าแดง เจ้ามีได้ ข้าจะมีไม่ได้หรือ หลิวอิงขยับมาชิด เจิงชิงฮั่น น้ำเสียงหนักแน่น ข้าดูออกตั้งแต่แรกแล้วว่า เสี่ยวโหเยี่ยมีใจให้เจ้า จุดเด่นของเขาก็คือเป็นคนรักมั่น เมื่อได้ชอบใคร คนหนึ่งก็จะตามติดไปชั่วชีวิต เจ้าถูกเขาพัวพันจนอับจนหนทาง ย่อมต้องชอบเขากลับ หมายเหตุค่ะ ต้นปรงพันปี ออกดอกได้ ใช้เปรียบเทียบเป็นเรื่องที่ยากจะเกิดได้ เหมือนกับต้นปรงที่พันปี ถึงจะออกดอกหนหนึ่งค่ะ เจ้าจะเอ่ยเรื่องที่มีประโยชน์หน่อยได้หรือไม่ เสี่ยวโหเยี่ยคิดอยากคุ้มครองเจ้าให้ปลอดภัย ถึงยอมกล้ำกลืนใช้แผนล่อเจ้ามายังหนานว่า ถ้าข้าส่งเสริมเจ้าให้หนีไป อย่ามิใช่ทำลายความทุ่มเทอันยากลำบากของเขาไปเสียเล่า ตัวข้าเป็นคนมีสัจจะในเมื่อรับปากเสี่ยวโหเยี่ยว่าจะจับตาดูเจ้า ย่อมไม่อาจปล่อยให้เจ้าไปหนานว่าได้ เจิงชิงฮั่นดึงตัวหลิวอิงเข้ามา เจ้าไม่อยากไปหาพี่ซูที่เมืองหลวงกับข้าหรือ เจ้าช่วยข้าหนีไปจากหนานว่า ข้าจะพาเจ้าไปด้วย หลิวอิงคิดถึงซูเช่อจริงๆ ใบหน้าเริ่มเผยแววหวาดหวั่นออกมา เจิ้งจิงฮั่นถอนหายใจ ในเมืองหลวงวุ่นวายใหญ่โต ทุกวันล้วนมีคนตาย ถึงแม้ใต้เท้าซูจะมีวรยุทธ์ล้ำเลิศ แต่คนของตุนจวินอ๋องก็ไม่ได้กินข้าวเสียเปล่า ก็ไม่รู้ว่าใต้เท้าซูจะบาดเจ็บหรือไม่ ต่อให้ไม่บาดเจ็บ ก็ไม่รู้ว่าจะหนาว จะหิวหรือไม่ ต่อให้ไม่หนาวไม่หิว ก็ไม่รู้ว่าจะป่วยไข้คะนึงหาหรือไม่ หลิวอิงถลึงตาใส่เจิ้งจิงฮั่นแวบหนึ่ง ยกมือขึ้นแต่ปลายคางด้วยท่าทางครุ่นคิดครู่หนึ่งเจิ้งชิงฮั่นอุบายของเจ้าช่างตื้นเขินนัก ใช้พี่สูมาหลอกล่อข้า แผนการถูกหลิวอิงมองออกเจิ้งชิงฮั่นไม่ประหลาดใจแม้แต่น้อยข้าถูกงูเจ้าถิ่นหลงอินคุมตัวไว้จนโงหัวแทบไม่ขึ้นนับประสาอะไรกับการหลบหนีออกไปเจ้ากับข้าคบหากันนิสัยของข้าเจ้าก็เข้าใจดีเขาเผชิญอันตรายอยู่ที่เมืองหลวงจะให้ข้ารอฟังข่าวอยู่ที่นั้นว่าได้อย่างไรหลิวอิงร้อง คำหนึ่งอย่าว่าแต่เจ้าข้าก็เหมือนกันรอข่าวของพี่ซูอยู่ที่นั้นว่ารู้สึกหนึ่งวันยาวนานราว1 ปีจริงๆคนทั้งสองนั่งถอนหายใจอยู่ด้วยกันในเวลานั้นเองมีองครักษ์เข้ามารายงานคุณหนูเจิงมีจดหมายถึงท่านฉบับหนึ่งเจิงชิงฮั่นประหลาดใจยิ่งผู้ใดที่มีความสามารถส่งจดหมายมาหนานว่าได้นางฉีกจดหมายออกอ่านดู 2-3 แถวค่อยรู้ว่าเป็นถังเจานั่นเอง ตอนออกจากเมืองหลวงนางเร่งรีบจากไปจึงให้ถังเจาคอยจัดการพวกร้านค้ากับคฤหาสน์ที่เมืองหลวงให้ในจดหมายเขียนไว้ว่าเมืองหลวงวุ่นวายใหญ่โตถังเจานำของมีค่าลงเรือขุดทองมาติ้งโจว ของที่เอามาไม่ได้จริงๆก็หาที่ฝังไว้ลูกมือในร้านก็เบิกเงินให้ตามสมควรก็ได้ให้แยกย้ายกันไปเมืองหลวงในยามนี้วุ่นวายยิ่งหลงจินและซูเชอร์นำกองทหารบุกเข้าวังหลวงตอนนี้ถูกกำลังพลของตุนจิ้นอ๋องล้อมไว้ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรทั้งเจ้าออกจากเมืองหลวงไปติ้งโจวหลายวันแล้วไม่รอให้เจิ้งจิงฮั่นไปเยือนก็นำเรือขุดทองหลายลำมาส่งข่าวองครักษ์ที่ส่งจดหมายถามคุณหนูเจิ้งคนที่ส่งจดหมายมาเป็นลูกน้องคนสนิทของท่านหรือเป็นผู้ดูแลของข้าผู้ดูแลของท่านนำเรือขุดทองหลายลำมาจอดรออยู่ที่ท่าเรือส่งจดหมายแล้วยังต้องการพบหน้าท่านอีกข้าเห็นว่าบนเรือมีคนอยู่ขวักไขว่ไม่คล้ายจะมาส่งจดหมายเหมือนจะมาต่อสู้มากกว่าดวงตาของเจิ้งจิงฮั่นพลันสว่างวาบข้าจะมาหนานว่าเป็นเวลานานแต่ไม่ยอมกลับเสียทีผู้ดูแลถังเจ้าคงจะเข้าใจผิดคิดว่าข้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นมิสู้เอาเช่นนี้เจ้าให้ข้าไปพบผู้ดูแลถังเขาจะได้วางใจกลับติ้งโจวไปจบบทที่264ค่ะ บทที่265ตอนออกจากนั้นว่าเรื่องนี้ข้าต้องไปถามท่านหญิงก่อนอย่าเลยเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้จะมีอะไรน่าถามเล่าองครักษ์ลังเลใจยิ่งหลิวอิงตบบ่าเจิ้งจิงฮันน้ำเสียงแผ่วเบากองหนุนมาถึงแล้วเจ้าจะทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่สินะดวงตาของเจิ้งจิงฮั่นสาดประกายเจิดจ้าถ้าเจ้าขวางข้าก็ไม่ใช่พี่น้องของข้าอีกหลิวอิงน้ำเสียงรอดไหลฟันข้าไม่ห้ามเจ้าถ้าเจ้าจะไปก็พาข้าไปด้วยเจิ้งจิงฮั่นรู้สึกแผ่นหลังเย็นวาบน้ำเสียงแผ่วเบาเจ้าบอกว่าตัวเจ้าเป็นคนมีสัจจะในเมื่อรับปากเสี่ยวโหเยี่ยแล้วว่าจะจับตาดูข้าย่อมไม่อาจปล่อยข้าไปไหนไม่ใช่หรือ ข้าเห็นจดหมายของเจ้าเขียนไว้ว่าท่านโหกับพี่ซูนำกองทหารบุกเข้าวังหลวงตอนนี้ถูกกำลังพลของตุนจวินอ๋องล้อมไว้ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรถ้าพี่ซูเกิดเรื่องข้าก็ไม่อยากอยู่เช่นกันรักแท้มีอานุภาพยิ่งกว่าทองคำจริงๆนับถือนับถือหลิวอิงกัดฟันแน่นเจ้าไม่ห่วงท่านโหเลยหรืออย่างไร พูดถึงเรื่องการต่อสู้หลงจินมีฝีมือล้ำเลิศอย่างยิ่งความสามารถอย่างเขาให้ต้านไว้จนกระทั่งข้าไปถึงเมืองหลวงก็ไม่นับว่ามีปัญหาอะไรคนทั้งสองแลกเปลี่ยนสายตากันหลิวอิงกล่าวกับองครักษ์ไม่ต้องไปถามท่านหญิงหรอกเรื่องนี้ให้ข้าจัดการเองเรื่องเกิดอะไรขึ้น ข้าจะรับผิดชอบเองทั้งหมดหลิวอิงเป็นคนสำคัญในนั้นว่าองครักษ์ย่อมรับคำอย่างรู้งานเมื่อมาถึงท่าเรือทอดสายตามองไปก็เห็นเรือขุดทองหลายลำจอดอยู่ริมฝั่งทั้งเจ้ากับหานเจิ้นเจียงถือกระบี่ยืนอยู่ริมฝั่งเมื่อเห็นเจิ้งชิงฮั่นก็เดินเข้ามาหาถามไถ่คุณหนูท่านไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ข้าไม่เป็นอันใดรอให้ข้าไล่ตะเพิดพวกคนข้างหลังไปก่อนพวกเราค่อยออกเดินทางกันหานเจิ้นเจียงรับคำกลับขึ้นเรือไปเตรียมการหลังจากนั้นครู่หนึ่งขณะที่นางกำลังพูดคุยอยู่กับถังเจ้านั้นก็ฟาดฝ่ามือไปทางด้านหลังสร้างกลุ่มลมดุดันนับไม่ถ้วนกระแทกใส่องครักษ์หลายคนไปไกลหลายมี เจิงจิงฮั่นดึงมือของหลิวอิงวิ่งไปข้างหน้ารีบขึ้นเรือเร็วขณะที่พูดอยู่นั้นก็รีบกระโดดขึ้นเรือขุดทองจากท่าเรือไปอย่างรวดเร็วพริบตาเดียวหลิวอิงก็มองเห็นท่าเรือแล้วนางถามเจิ้งจิงฮั่นวรยุทธ์เจ้ายอดเยี่ยมเพียงนั้นไล่ตะเพิดองครักษ์พวกนั้นไปอย่างง่ายดายยิ่งเจ้ากลับไม่หนีมาตลอดเพราะรอเรือหรือเจิงจิงฮั่นยิ้มอย่างไม่ทุกข์ร้อนนั่นเป็นเพราะข้าไม่มีเรือต่อให้ไล่องครักษ์ไปได้ก็หนีไม่พ้นข้าเชื่อใจถังเจ้ากับหานเจิ้นเจียงยิ่งข้าคิดไว้แล้วว่าพวกเขาจะต้องมารับข้าเจ้ามาหนานว่าเพื่อรับเหลิงชย่าไม่ใช่หรือ หลิวอิงโอบเจิ้งจิงฮั่นไว้คราวนี้รับเหลิงชย่าไม่ได้ทั้งยังทิ้งคนที่พามาไว้ที่นี่อีกเจิ้งจิงฮั่นหัวเราะเหตุการณ์คับขันต้องผ่อนปรนตามสถานการณ์ข้ารีบร้อนกระโดดขึ้นเรือหนีไหนเลยจะมีเวลาไปสนใจคนที่พามาด้วยได้พวกเขาอยู่ที่นี่ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนานว่าไม่ขัดสนเงินทองข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ยิ่งส่วนพี่สามของข้าเจ้าก็ยังคงได้เห็นว่าเขาไม่คิดจะไปจากนานว่าเลยแม้แต่น้อยข้าก็ไม่อยากทำลายคู่ครองคนอื่นช่างเขาเถอะหลิวอิงน้ำเสียงอ่อนโยนชิงฮั่นพวกเราร่วมเป็นร่วมตายที่เมืองหลวงด้วยกันเจ้ากลัวหรือไม่ข้าเป็นคนที่เคยตายมาแล้วรอบนึงหลิวอิงทำปากยื่นข้าก็เป็นคนที่ตายมาแล้วรอบนึงเหมือนกันแต่ก็ยังรู้สึกกลัวอยู่บ้างข้ายังไม่อยากตายข้าอยากอยู่กับพี่ซูไปชั่วชีวิตอยากคลอดลูกให้เขาหลายๆคนบุตรชายเป็นเหมือนเขาบุตรสาวเป็นเหมือนข้าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขการตายของเจิ้งชิงฮั่นเป็นการตายไปจริงๆส่วนการตายของหลิวอิงก็เป็นแค่บาดเจ็บหนักปางตายเท่านั้นถ้าเจ้ากลัวก็ไม่ต้องไป ข้ารับรองว่าจะส่งใต้เท้าซูกลับมาตรงหน้าเจ้า อย่างปลอดภัยแน่นอน หลิวอิงส่ายหน้า ไม่ ข้าจะต้องไปเมืองหลวง ข้าคิดถึงเขายิ่ง ที่แท้ความคิดถึงที่มีต่อคนผู้หนึ่งก็สามารถชนะความกลัวในใจได้ เวลาชอบใครคนหนึ่ง ความชอบนี้ก็จะนำมาซึ่งความกล้าหาญด้วย เจิงชิงฮั่นหันไปมองถังเจ้า ถังเจ้ากับหานเจิ้นเจียงกำลังพูดคุยกันอยู่ที่หัวเรือ เห็นเจิงชิงฮั่นเดินมาก็ร้องเรียกพร้อมกัน คุณหนู ข้าต้องการไปเมืองหลวง เตรียมเรือส่งข้ากับหลิวอิงไปที่นั่น สีหน้าของหานเจิ้นเจียงเปลี่ยนแปลงไปในทันใด เมืองหลวงวุ่นวายโกลาหล คุณหนูไม่อาจไปได้ เจิงชิงฮั่นน้ำเสียงดื้อดึง ข้าต้องไปให้ได้ ถังเจ้าพูดไม่ออกไป ตรึกตรองครู่หนึ่ง คุณหนูทำเพื่อหลงจิน ข้าเห็นว่าไม่คุ้มค่ายิ่งนัก ไม่คุ้มค่าตรงจุดใด ถังเจ้าขมวดคิ้ว ไม่คุ้มค่าสักจุด เจิงชิงฮั่นเอ่ยยิ้มยิ้ม ข้าก็เห็นว่าเขาบัดซบยิ่งนัก ไม่คุ้มค่าอย่างยิ่งยวด แต่การค้าที่ได้กำไรต้องทำ การค้าที่ขาดทุนก็ต้องทำบ้างในบางครั้ง คนมีชีวิตอยู่ บนโลกนี้ไหนเลยจะมีแต่ได้ไม่มีเสีย ถังเจ้ารู้ดีถึงความดื้อดึงของนาง ใบหน้าเคร่งขรึม ถ้าท่านจะไปให้ได้ ข้ากับหานเจิ้นเจียง ก็จะพากำลังคนทั้งหมดของติ้งโจวไปด้วย เจิงชิงฮั่นไม่คิดมาก ไม่จำเป็น สถานการณ์ในเมืองหลวงไม่แน่ชัด ไม่อาจให้พวกท่านไปตายกับข้าได้ หานเจิ้นเจียงน้ำเสียงร้อนรน คุณหนูช่วยชีวิตคนทั้งครอบครัวของข้าไว้ คุณหนูกล่าวเช่นนี้ก็เห็นข้าเป็นคนนอกแล้ว ข้าบอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ ถ้าพวกท่านไม่วางใจ ก็รอข้าอยู่ที่แม่น้ำนอกเมืองหลวง ถ้าข้าเกิดเรื่องขึ้นมาจริงๆ พวกท่านก็จะเป็นทางถอยให้กับข้า หานเจิ้นเจียงทำท่าจะพูดคำใดอีก กลับถูกถังเจ้าห้ามไว้ ได้ ล้วนฟังคำพูดของคุณหนู เจิงชิงฮั่นพยักหน้าก่อนเดินเข้าไปในห้องโดยสาร หัวคิ้วของหานเจิ้นเจียงขมวดเป็นรอยย่น น้ำเสียงเป็นกังวล ถังเจ้า ท่านจะให้คุณหนูไปเมืองหลวงคนเดียวได้อย่างไร พวกเราต้องห้ามนางไว้ ถังเจ้าส่ายหน้า นิสัยเด็ดเดี่ยวเช่นนั้นของนาง เตือนไม่อยู่หรอก พวกเราลอบจัดการลับๆก็พอ หานเจิ้นเจียงรู้สึกว่าสิ่งที่ถังเจ้าพูดอยู่มีเหตุผล จึงไม่ได้คัดค้าน หลายวันให้หลัง เจิงชิงฮันกับหลิวอิงก็มาถึงเขตชั้นนอกของเมืองหลวง ได้ยินเสียงสู้รบดุเดือดดังมาแต่ไกล เจิงชิงฮั่นพาหลิวอิงลงเรือเล็ก ก่อนลงเรือก็กำชับถังเจ้า อารามเซิ่งเหลียนมีแม่ชีที่ชื่อเนียนจริง หาวิธีลักพาตัวไปให้ได้ ถังเจ้าไม่ถามเหตุผล เพียงลูบคาง เรื่องนี้ทำได้ไม่ยาก เจิงชิงฮั่นมองเขาอย่างจริงจัง รักษาตัวด้วย กล่าวจบก็กระโดดขึ้นหลังม้า ดึงบังเหียนควบไปทางเมืองหลวง ได้ยินเสียงของถังเจ้าดังลอยมาไกลๆว่า คุณหนู รักษาตัวด้วย เจิงชิงฮั่นยกมุมปากขึ้น มุ่งหน้าเข้าสู่แสงเพลิงของเมืองหลวง โดยมีม้าของหลิวอิงตามหลังมาติดๆจะว่าไป พวกนางหาตัวหลงจินกับซูเชอร์ได้ไม่ยากเลยหลงจินตั้งค่ายอยู่นอกวังหลวง ยืนพูดคุยกับซูเชอร์ใกล้กำแพงใหญ่ พี่ใหญ่ลำบากท่านแล้ว ต้องมาเสี่ยงชีวิตร่วมกับข้าซูเชอร์ดื่มสุราในถุงหนัง กล่าวอย่างองอาจ พี่น้องมีไว้เพื่อเคียงบ่าเคียงไหล่ต่อสู้ร่วมกัน กล่าวจบคนทั้งสองก็แหงนหน้าหัวเราะท่ามกลางเสียงหัวเราะ เงาร่างสองร่างก็ย่างเข้ามาหา ร่างเล็กอ่อนแอนโผล่เข้าหาอ้อมกอดของซูเชอร์ร่างเพรียวยืนอยู่ไม่ไกลนักเฝ้ามองหลงจินเงียบๆหลงจินเห็นร่างนั้นก็อ้าปากค้างตะลึงงันไปซูเชอร์อุ้มร่างเล็กอ่อนแอนนั้นเข้ากระโจมไปอย่างยินดีเจิงชิงฮั่นลอบคิดในใจว่าความปรารถนาในการมีบุตรหลายคนของหลิวอิงคงจะใกล้เป็นความจริงคิดไปแล้วมุมปากก็ยกเป็นรอยยิ้มจบ บทที่265ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทางธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี 523 212 2279 ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ 086 084 4455 ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ